สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง พ้อกันในวันที่ 11 เดือน 9 2025 พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เห็ดก่องามๆ เลย เป็นจูมงามๆ เลย โอ้โห พี่น้อง ทางพู้นก็มี พี่ ป๊าด กำลังจะบูเลย ยังใหญ่พี่น้อง ใหญ่คักขนาดเลย จุ่มเห็ดก่อขาวใหญ่พี่น้อง แม่นบ่ คือแตกๆ นี่ นี่ ตัวนี้จนเป็นดอก เป็นดอกแล้วก็เป็นจูม โอ้ย งามมาเลย งามๆ เลย พ่นขึ้นมาตลอดพี่น้อง โอ้โห พี่ พี่ โอ้ ตัวนี้แตกเลย ออกแต่หม่องเป็นแปน หม่องมีใบตองมันบ่ออก นี่ ออกแต่เป็นแปนเลย เนี่ยคือแตกๆ อยู่ บ่แม่นบ่ กวาดจนแปนหมดเลย หาง่ายๆ เลย คันมีก็เหลียวเห็นโลดเนาะ มันแปนหมดเลย เห็ดหน้าแตกพี่น้อง กำลังเป็นจูมเลย จุ่มๆเลย เบิ่งเห็ดเฟืองก่อนพี่น้องบัดนี้ พอได้ตื่มกัน นี่พี่น้อง กำลังจุ่มๆเลย พอได้ตื่มกันกับเห็ดก่อ ไปป่นใส่กันเลยนี่ กำลังเป็นตูมเลย เห็ดเฟืองงามๆพี่น้อง งามมาเลยเนาะ เฟืองหน่อยๆก็ยังออกได้มันก็ได้นะ เฟืองน้อยเดียว โอ้ย ตัวนั้นก็บักใหญ่เลย ตัวเฒ่านำก็มี มันน้อยหลาย ลางเทื่อก็บ่ได้มาเก็บ มันก็เฒ่า เฒ่าเหี่ยวนำนี่ นะ เฒ่าเลย เฒ่าเลยตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาไปตำป่นก่อน มันเฟืองเริ่มหน่อยแล้วเนาะ เอาไปใส่ต้นไม้ ต้นกอพอกกอไผ่ ใส่อ้อย ใส่นั่นใส่นี่ มันก็เริ่มหน่อยไป ซั่นนะมันก็ออกหลายเด้พี่น้อง งามมาเลย หาหมู่ก่อน นี่ ตัวนี้ใหญ่ขนาด แล้วก็มีตัวเฒ่าพร้อมนะ ใหญ่ใหญ่ ดอกส่ำฝ่ามือ อ๋อ ตัวนี้ไข่กำลังน้อย หนึ่ง สอง ยังน้อยอยู่ ไข่สี่อัน ตัวนี้เฒ่าเลยตัวนี้ เอาได้แต่ตัวนี้เนาะ นี่ กำลัง หนึ่ง สอง กำลังมีไข่ขึ้นมาใหม่ สาม สี่ ห้า หก หกไข่ ปะไว้ให้มันใหญ่ก่อน ปกไว้ก่อน ปกเฒ่าก็มี อันนี้นี่ พี่ เบิ่งนี่ เถาไปเลย สาม แต่ว่ามีออกมาใหม่อันหนึ่ง นี่ งามๆ ไปจี่ป่นพี่น้อง นี่ ออกในกออ้อยเลย มันมีเชื้อเลยเนาะ มีเชื้อแล้วบ่ยาก บ่ออกบ่แถวเฟือง บัดหม่องซุ่มๆ บัดบ่ออก กำลัง ว่าบ่ออกพี่น้อง กำลัง แต่ว่ามื้อนี้เอายังบ่ได้ดอก นี่ กำลังขึ้นมานี่ หม่องเฟืองเลย ป๊าดโธ่ เป็น 10 แต่มันยังน้อยเนาะนี่ เป็น 10 อันกำลังขึ้น พอดีปกไว้ให้มันใหญ่ แล้วกันตัวใหญ่นี่ นี่ มื้ออื่นน่าสิเอาได้เนาะ พี้ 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 โอ้ มีคือกันนี่ มันยังบ่ทันใหญ่ มื้ออื่นก่อน เดี๋ยวปกไว้ก่อนพี่น้อง ปกไว้ก่อน ปกไว้ก่อน หาเบิ่งตัวผู้มันใหญ่เนาะ หลายอยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่ นี่ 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 เออ หมาน หมาน โอ้ ใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ นี่ โอ้ ได้หลายเลย พอแกงเลยเด้นี่ บ่ได้ว่าแต่ป่น พอแกงแล้ว เขยหล่าบ่เห็น เหยียบมุ่นเลย โอ้ พี้ ไข่เต็มเลย นี่ ไข่น้อยๆ เต็มเลย กำลังออก ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งทางนี้ก่อน มีบ่ทางนี้ น่าสิมีอยู่ แต่ย่านแต่ยังน้อยเนาะ ย่านแต่มันยังน้อย ทางนี้บ่มี มีแต่ทางใดเนาะ เออ ทางนี้เนาะ อ๋อ มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งมาเอา กำลังขึ้น กับเห็ดมันเกิดอยู่แถวนี้พี่น้อง ลำละดอกสองดอก ตามอันเหง้าอ้อยนี่เนาะ หม่องเอาเฟืองมาใส่นี่ มันเป็นเชื้อเลย มันออกอยู่เด้ เน่าหมดเลยบ่ มามื้อนี้บ่เห็น ตะกี้เห็นเทื่อละดอกสองดอก มันสิออกตามเหง้าอ้อยนี่ มามื้อนี้บ่มีพี่น้อง พอได้ป่น นี่พี่น้อง พอได้ป่นอยู่ เห็ดเฟืองกับเห็ดก่อ เขยหล่าก็สิเอาไปปิ้งป่นใส่กัน ทั้งเห็ดก่อ ทั้งเห็ดเฟืองเนาะ นี่ ปิ้งหอมๆเลย ป่นแซ่บๆพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ สบายดี